ดาวเด่นประจำเดือนนี้ขอนำเสนอ สุ ไทรงาม ผู้ชายที่แต่งเพลงออกมาแต่ละครั้ง ล้วนมีเนื้อหาต่อว่าผู้หญิง ล่าสุดกับเพลงใหม่กระแทกอารมณ์ขย่มหัวใจ เพราะเนื้อหาจัดจ้าน แรง โดนใจ กับเพลงไม่ได้หักคาไว้ สุ ไทรงาม
สวัสดีครับผมสุ ไทรงามนะครับ สังกัด Army Record นะครับวันนี้ก็ ดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมา แนะนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นซิงเกิลที่ ถือว่าห่างจากเพลงล่าสุดก็ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่ได้หักคาไว้นะครับ ต่อเนื่องจากนั่นแหละครับหมาเดือน9 G Sting นะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็เนื้อหาสาระแน่นอนครับเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับก็คือออกแรงๆเอาใจวัยรุ่นจิโก้สักหน่อยที่อกหักกันนะครับ ถามถึงว่า ไม่ได้หักคาไว้นี่เป็น ประโยคเด็ดวลีเด็ดที่ทุกคนถามถึงนะครับแล้วก็ถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนั้น แน่นอนผมก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก การดูข่าวเราเนี่ยแหละ ข่าวสารบ้านเมืองซึ่ง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขานำเสนอก็คือ พิษรักแรงหึง นะครับบอกว่า คนเรารักกันเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะครับแล้วก็มีความสุขกันดีแต่พอ เมื่อมันเวลาผ่านไปมันก็ อาจจะเบื่อหน่ายกันได้แล้วก็จืดจางล้างลากันไปบางคนรับไม่ได้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจจะไม่ยอมให้เขาจากไปอาจจะเหนี่ยวรั้งกันไว้ยึดยื้อ นะครับซึ่งบางคนถึงขนาดทำร้ายตัวเอง ฆ่าตัวตายก็มีหนักขนาดนั้นซึ่งผมเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นขึ้นเพราะว่า เรายังมีคนที่รักเราเป็นห่วงเราอยู่เยอะนะโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะ ซึ่งผมก็เลยอยากจะเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกพวกเขาเหล่านั้นว่าเราต้องอยู่ได้ นะถึงแม้ว่าคนรักของเราจะนอกใจไม่มีคนอื่นเนี่ยเราก็ต้อง อย่าไปซีเรียสถึงขนาดนั้นปล่อยเขาไป ก็เหมือนกับคำว่าจะไม่มีใครก็ได้เชิญเลยฉันอยู่ได้ ฉันมีกำลังใจแล้วมีคนที่รักเราอีกเยอะนะบอกไปเลยว่า จะไปไหนก็ไปฉันไม่ได้หักคาไว้อันนี้คือวลีเด็ดสิ่งที่ไม่ได้หักคาไว้นั่นก็คือหัวใจนั่นแหละครับหัวใจที่เราไม่ได้ ไปเหนี่ยวรั้งเขาไว้ปล่อยเขาไปเลยนะครับนี่คือที่มาที่ไปของเพลงนี้อาจจะบางคนอาจจะคิดลึกนิดนึง <laughs> อย่าไปคิดลึกนะครับสำหรับเพลงนี้ขอให้คิดแบบว่าสบายๆแล้วก็ ปลดปล่อยอารมณ์ไปกับเพลงของผมซึ่งน่าจะทำให้ใครหลายคนได้สะใจไปกับเพลงนี้ ครับผมสุดท้ายนี้ก็คงจะฝาก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่ได้หักคาไว้นะครับซึ่งผมก็ คิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดในตอนนี้นะแล้วก็ในเรื่องของดนตรีแน่นอนนะครับดักแน่นขึ้นตามสไตล์ของผมแล้วก็เนื้อหาสาระนี่ก็ อยากให้ฝากลองฟังกันดู ถ้าใครอยากจะได้เพลงนี้เป็นเจ้าของในโทรศัพท์มือถือก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 496868 นะครับตามด้วยรหัสศิลปิน 558 นะครับแล้วก็ฝากไปถึง ท่านไหนที่อยากจะจ้างงานไปเล่นคอนเสิร์ตสดๆร้อนๆอะไรแบบไลฟ์คอนเสิร์ตก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0843882158 นะครับ 0843882158 นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ MV อยู่ที่นี่ครับไทยๆครับสวัสดีครับไม่ได้หักคาไว้ครับ อาจจะทรมานก็ทนกันไปฉันพอรับได้ อีกไม่นานคงหายแผลใจของคนไร้ค่า เมื่อเธอหมดรักฉันก็จะไม่รั้งยอมเปิดทางถอนตัวออกมา เชิญควายตัวใหม่ไถนา ฉันไม่ได้หักขาไว้ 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 เมื่อเธอหมดรักฉันก็จะไม่รั้งยอมเปิดทางถอนตัวออกมา เชิญควายตัวใหม่ไถนา ฉันไม่ได้หักขาไว้ ใส่หัวไปจากฉัน อย่าหันมามอง ถ้าใจเธอเรียกร้อง ต้องการหนักหนา อย่าเสียเวลา หาเหตุผลอยู่เลย รู้ว่าเธอรักเขา เบื่อคนเก่าอย่างฉัน ไม่ต้องมาสงสารไม่ต้องรู้สึกผิดเลยปล่อยให้มันลงเอย แบบช้ำๆกรรมของกู อาจจะทรมานก็ทนกันไปฉันพอรับได้ อีกไม่นานคงหายแผลใจของคนไร้ค่า เมื่อเธอหมดรักฉันก็จะไม่รั้งยอมเปิดทางถอนตัวออกมา เชิญควายตัวใหม่ไถนา ฉันไม่ได้หักขาไว้
คงต้องเป็นอย่างนั้น แม้มันจะคืนคม ไม่ค่อยสบอารมณ์ ก็ไม่เป็นไรหรอกเธอจ้า ไม่ขอฉันก็ให้ลา ไม่ต้องมาแอบนอกใจ อาจจะทรมานก็ทนกันไปฉันพอรับได้ อีกไม่นานคงหายแผลใจของคนไร้ค่า เมื่อเธอหมดรักฉันก็จะไม่รั้งยอมเปิดทางถอนตัวออกมา ฉันควายตัวไม่ไถนา ฉันไม่ได้หักขาไว้ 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 อาจจะทรมานก็ทนกันไปฉันพอรับได้ อีกไม่นานคงหายแผลใจของคนไร้ค่า เมื่อเธอหมดรักฉันก็จะไม่รั้งยอมเปิดทางถอนตัวออกมา ฉันควายตัวไม่ไถนา ฉันไม่ได้หักขาไว้ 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 หัวใจ ฉันไม่ได้หักขาไว้